นายทศพลแก้วที่มาแสดงความจำนงขอพนักงานสอบสวนสน.บางนาร่วมเป็นผู้เสียหายในคดีคนร้ายยิงนายสุทิน ธราธินเสียชีวิตพร้อมกันนี้ก็เรียกร้องให้รัฐบาลชุดใหม่เร่งคลี่คลายคดีนี้อย่างโปร่งใสและเป็นธรรม นายทศพลแก้วที่มาแกนนำกลุ่มกองทัพประชาชนและเครือข่ายปฏิรูปพลังงานไทยหรือกคป.เข้าพบพนักงานสอบสวนสน.บางนาเพื่อขอเข้าร่วมเป็นผู้เสียหายในคดีคนร้ายยิงนายสุทิน ธราธินอดีตแกนนำกลุ่มกคป.เสียชีวิตขณะร่วมรณรงค์ให้มีการปฏิรูปการเมืองก่อนการเลือกตั้งเนื่องจากในวันเกิดเหตุนายทศพลอยู่ในเหตุการณ์ด้วยจึงต้องการให้พนักงานสอบสวนบันทึกคำให้การเพิ่มเติมในสำนวนคดีและให้พนักงานสอบสวนดำเนินคดีข้อหาพยายามฆ่ากับกลุ่มผู้ต้องหาและผู้ที่เกี่ยวข้องในคดีนี้ที่เจ้าหน้าที่ตำรวจยังไม่สามารถจับกลุ่มเพิ่มเติมได้แม้ว่าก่อนหน้านี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจะจับกลุ่มนายสุรกฤตชัยมงคลผู้ต้องหาร่วมก่อเหตุยิงนายสุทินเสียชีวิตซึ่งต่อมานายสุรกิจได้เสียชีวิตขณะถูกคุมขังอยู่ในเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครเพราะจากข้อมูลที่มีนั้นเชื่อว่ายังมีผู้ที่เกี่ยวข้องในคดีนี้อีกไม่ต่ำกว่าสามคนจึงต้องการเรียกร้องให้เจ้าหน้าที่ตำรวจและรัฐบาลชุดใหม่เร่งรัดคดีนี้ให้มีความรวดเร็วและโปร่งใสเป็นธรรมนอกจากนี้นายทศพลยังได้ฝากถึงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีในฐานะที่เป็นผู้มีอำนาจสูงสุดในเวลานี้ว่าการสืบหาคนร้ายรวมถึงผู้บงการในคดีนี้จะเป็นการพิสูจน์ว่ากระบวนการยุติธรรมของไทยยังคงมีอยู่หรือไม่เพราะในวันเกิดเหตุมีทั้งเจ้าหน้าที่ตำรวจสันติบาลและเจ้าหน้าที่กอรมนอยู่ในเหตุการณ์เป็นจำนวนมากจึงเชื่อว่าพลเอกประยุทธ์น่าจะมีข้อมูลคดีนี้อยู่บ้างและเชื่อว่าพลเอกประยุทธ์น่าจะคลี่คลายคดีนี้ได้ทั้งผู้ก่อเหตุและผู้อยู่เบื้องหลังทั้งนี้นายทศพลยังเปิดเผยด้วยว่าในสัปดาห์หน้าจะนำมารดาของนายสุทิน ธราธินเข้าพบผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติเพื่อเร่งรัดและสอบถามถึงความคืบหน้าคดีนี้ด้วย
คิดว่า ถ้าจะเอาจริงๆผมก็ฝากคุณประยุทธ์นะฮะท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาตอนนี้อำนาจอยู่ในมือท่านเต็มๆทั้งตัวนายกรัฐมนตรีเป็นทั้งหัวหน้าคมช.แล้วท่านยังมีวางรากฐานอำนาจเอาไว้อีกเนี่ยคดีนี้เนี่ยมันเป็นการพิสูจน์ ว่ากระบวนการยุติธรรมที่ท่านพยายามที่จะสร้างขึ้นในประเทศไทยนี้เนี่ยจะทำได้จริงหรือไม่นะครับเพราะว่า มันโยงใยกับผู้มีอำนาจที่พวกเราเชื่อว่ายังอยู่ยังยังอยู่และเป็นห่วงแล้วก็ เป็นเป็นเป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังนี้ผมคุยไว้ตั้งแต่แรกแล้วนะครับว่า ใครก็แล้วแต่ที่อยู่เกี่ยวข้อง ในการลงมือกระทำ เป็นผู้ลงมือนะฮะถ้าถูกจับได้หรือยังไม่ถูกจับได้ ชีวิตเนี่ยไม่มีความสุขแน่นะ ดังนั้นเราก็เป็นห่วงว่าผู้ต้องหาที่ถูกจับกุมเนี่ย จะไม่รอดตั้งแต่ตอนที่ที่ที่เราเราคุยกันนะในวงเนี่ยเราคุยกัน